โอเคเดี๋ยวเรามาแกะกันนะครับ อันแรกที่ต้องแกะเลยก็คือไอ้อันเนี้ย เดี๋ยวผมไขกิ๊บก่อนตรงนี้มันจะเป็นกิ๊บ2ตัว นี่นะครับ เหมือนเดิมนะผมใส่ไว้ในช่องแก้วนะหาง่ายดีแล้วเราก็ดึงอันนี้ออกมาก่อน เราดึงอันนี้ออกมาก่อนนะ หลุดแล้ว อันนี้คือชิ้นแรกที่ต้องเอาออก แล้วก็ ชิ้นที่2นะครับ คือชิ้น ช่องปรับแอร์ เราดึงจากข้างล่างได้เลยนะเดี๋ยวเปิดเกมนะ เปิดเกมนะดึงอย่างนี้ หลุดแล้ว ช่องปรับแอร์ ชิ้นที่3นะครับเกชิ้นบนเปิดเลย เปิดปุ๊บจับอย่างนี้จับอย่างนี้นะ อันนี้ก็จับนี่นะแล้วดึง เดี๋ยวนะข้างนี้ผมไม่ถนัดเดี๋ยวผมย้ายไปข้างนู้นก่อน ชิ้นนี้จับงี้ ออกแล้วแกะครั้งแรกจะแกะยาก แต่พอแกะบ่อยๆ ดึงทีเดียวก็หลุด ดึงจากริม นะดึงจากริม โอเคออกแล้ว ไหนน็อต ดึงวิทยุออกนะครับมันมีสายอยู่นะอย่าดึงอย่าแบบว่าดึงแรงมากนะ นี่ดึงจากตรงนี้ออกก่อนตรงนี้กิ๊บมันอ่อน ออกมาแล้วนะครับแล้วเราก็ ถอดปลั๊ก แอร์ เดี๋ยวเราย้ายเดี๋ยวเราจะไปถอดกิ๊บกันในร้านนะถอดกิ๊บถอดไอ้ตรงเนี้ย ออกไปใส่เครื่องใหม่นะ ตอนนี้เรา ถอดวิทยุออกมาแล้วนะสิ่งที่ผมต้องการก็คือกิ๊บพวกเนี้ยเราจะต้องเอาไปใส่กับ กรอบอีกอันนึงเพราะนั้นเรางัดกิ๊บมันออกมาก่อน นี่นะครับ อย่างนี้นะ เอาไขควงหรืออะไรก็ได้ดันเกี่ยวจากข้างล่าง แล้วก็นิ้วดึงหลุดแล้ว แล้วก็อันนี้ เอาอันนี้ออกมาด้วย นี่นะ อันนี้ของเก่าเก็บลงก่อน ของใหม่อย่างนี้ ของใหม่อย่างนี้ แล้วก็ใส่เลย นะทำความสะอาดให้หน่อย อันนี้ สำหรับบางรุ่นที่เขาไม่มีนะเขาก็จะมีฝาเป็นฝาดำมาให้นะ แล้วก็กิ๊บใส่ลงไปเลย ใส่คืนลงไป แล้วก็ไขน็อต โอเคครับใส่น็อตเสร็จแล้วนะแล้วก็ เราเอาปลั๊กใส่ก่อนเหมือนเดิม สไตล์ใครสไตล์มันสไตล์ผมใส่ปลั๊กก่อน นี่นะครับ ดูเลย ดูด้วยตาก็รู้ครับ อันไหนลงก็ใช่ครับอันไหนไม่ลงก็ไม่ใช่เหมือนเดิม ไม่ต้องคิดเยอะ แล้วก็มีอันนี้เพิ่ม บนรถเขามีกล้องถอยนะครับกล้องถอยติดมากับตัว วิทยุเดิมอยู่แล้วทีเนี้ยมันใช้งานเลยไม่ได้เราจะต้องใช้ปลั๊กแปลงนะครับ เป็นอันนี้ อันนี้เราจะต้อง น่าจะต้องจ่ายไฟให้เขาด้วยแหละ อันนี้เราเข้ากับปลั๊กอันนี้เลย แล้วเดี๋ยวเราพันสกอตเทปหน่อยนะแล้วอันนี้เราก็ไปต่อส่วนคู่นี้ดำแดงเนี่ย ดำแดงคู่นี้ดำลงกาวนะครับส่วนแดงเนี่ย จะต้องเข้ากับสายที่เป็นสายกล้องถอยคือสาย black เส้นนี้ นะเดี๋ยวเราต้องลองดูก่อนเราต้องเช็คไฟก่อนนะครับว่า ไอไฟถอยอ่ะมาจากเส้นไหนแล้วเราก็ลากเอาไฟถอยตรงเนี้ยเอามาจ่ายให้ไอ้คู่นี้ด้วย ต้องนิดนึง ที่เหลือก็คือ GPS นะครับ GPS ยังไม่ต่อนะเดี๋ยวเราไปต่อบนรถแล้วก็ลากเหมือนทุกครั้งที่เราลากนะครับโอเคตอนนี้ของเราครบแล้วเดี๋ยวเราไปทำบนรถกันต่อครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวเรา ต้องเพิ่ม2อย่างอย่างแรกเลยก็คือ ไอ้กล้องถอยเนี่ย ปลั๊กอยู่ไหนวะ เราจะต้องต่อปลั๊กกล้องถอยก่อนนะเดี๋ยว ไว้ไหนหรออ๋ออยู่นี่ อันนี้นะที่เมื่อกี้ผมเอาให้ดูนะ นี่นะ เดี๋ยวเราต้องเอาสัญญาณกล้องถอยอ่ะมันจะอยู่ในปลั๊กอันเนี้ยผมหาเจอละ แต่อยู่ในปลั๊กเส้นเนี้ย เราต้องเอาสัญญาณกล้องถอยมาจ่ายให้เส้นนี้แล้วก็จ่ายให้อีกเส้นหนึ่งที่อยู่ตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นเส้นนี้ผมดึงออกมาไว้ก่อนเดี๋ยวผมจะต้องต่อสายไฟ2เส้น เอาคำว่า back เนี่ย เส้นที่เขียนว่า back เนี่ย รวมกับเส้นสีแดงเส้นนี้ แล้วก็เอามาเข้ากับเส้นนี้ นี่นะแต่ก่อนที่เราจะต่อ ผมจะเดิน GPS ก่อน GPS อยู่ GPS เราไว้ตรงนี้นะ เนี่ยเราถอดออกแล้วเราก็เอา ตัว GPS มาไว้ตรงนี้นะ เหมือนเดิมเหมือนแทบทุกคันเลยที่ผมจะไว้ข้างซ้ายเราไว้ GPS ตรงนี้แล้วเราก็ร้อยสายลงเสาวิ่งเข้ามาทางนี้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราทำ GPS ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะได้ประกอบวิทยุเข้าไปทีเดียวเนาะ ตอนนี้นะครับระหว่างคุยกันนะขายนี้ได้อีกตัวหนึ่งก็เป็นกล้องหน้าที่ติดกับจอ Android นะเดี๋ยวผมจะติดไว้ตรงนี้ ใต้กระจกนี่แล้วเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะได้เดินสายมาพร้อมกับ GPS ทีเดียวนะ ติดกล้องเรียบร้อยนะครับแล้วก็ ลากสายเดินออกมานะครับพร้อมกับตัว GPS เลย กล้องผมติดตรงนี้แล้วนะตรงนี้นะ เสียบปลั๊กแล้วเราก็เดินขึ้นตรงนี้ แล้วเราก็ลากลงมาพร้อม GPS อยู่นี่ แกะกาวแกะกาว แปะมาตรงนั้นเลย
ตรงนี้มันต้องมี GPS อีกเหรอ
มีครับพี่ก็คือมันเหมือนโทรศัพท์เราอ่ะก็จะมีก้อน GPS มาให้ เอาไว้ติดเอาไว้ดูแผนที่แต่ส่วนมากนะเวลาใช้นะผมจะดูแผนที่ผ่านโทรศัพท์มือถือมากกว่า ผมจะไม่ค่อยได้ใช้ไอ้วิทยุดูแผนที่หรอก เพราะวิทยุผมไว้ฟังเพลง พอดูแผนที่แล้วจอมันเล็ก มันเปิด2จอพร้อมกันได้แต่จอมันเล็ก สายตอนนี้มีออกมา2เส้นแล้ว ผมถอดเก๊ก่อนจะได้ทำงานง่าย สายเราเดิน ลงมาข้างล่าง ผมหนวกหูดีจริงๆมารถเนี่ย ตอนนี้สายเรามารอแล้ว2ชุด เดินมาหาทางนี้เลย เป็นสายกล้องเส้นหนึ่งนะครับเป็น USB นะแล้วก็สายเส้นนี้เป็นสาย GPS นะ ก่อนที่เราจะต่อสายไฟเดี๋ยวผมจะต่อ อันนี้ก่อน ต่อกล้องถอยก่อน สายอยู่ตรงนี้ สายสีแดงปลั๊กอันนี้ มันจะมีอยู่ปลั๊กหนึ่งที่เป็นปลั๊ก control พวงมาลัย เส้นนี้สีแดง นี่นะครับปลั๊กเขาจะมีเนี่ยชุดปลั๊กเขาจะเป็นอย่างนี้3ปลั๊ก อันนี้เป็นปลั๊กไฟ main นี่ปลั๊กลำโพงหลังแล้วก็ปลั๊กอันนี้เป็นปลั๊ก control อุปกรณ์ต่างๆของเขานะครับเส้นสีแดงนี่จากพินซ้าย นะเส้นสีแดงเส้นนี้จะเป็น ไฟเกียร์ถอยนะแล้วก็เราหา อีกเส้นหนึ่งสายกาวเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมดูก่อน นี่ ขาวดำจะเป็นสายกาวส่วนมาก โตโยต้า สายกาวจะเป็นสีขาวดำ เส้นนี้ ไม่ถนัดว่ามือเดียวเนี่ย โอเคอ่ะเนี่ยประมาณนี้อ่ะเห็นไหม นะไอ้ขาวดำเส้นนี้แหละใส่กาวโอเคเดี๋ยวเราเอา ชุดแปลงสายไฟเราต่อเข้าไปก่อนนะ ตอนนี้ผมต่อเสร็จแล้วนะ ปลั๊กอันนี้ต้องเสียบอันนี้ เสียบกับตัวนี้นะ ผมจะอธิบายให้ฟังอย่างนี้ว่าทำไมเราจะต้องไปเอาสัญญาณ เกียร์ถอยตรงเนี้ยแล้วทำไมมันใส่แล้วไฟมันไม่ขึ้นเลยนะ อ๋อจริงๆเดี๋ยวผมจะต้องต่ออีกเส้นหนึ่งนะเนี่ยเดี๋ยวผมจะต้องเอาไอ้สายแบ็กมาต่อนะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะปอกรอไว้ก่อน อย่างนี้ ตัวกล้องเดิมของวิทยุนะครับวิทยุเดิมเขานะเขาจะใช้ไฟ5โวลต์ แต่ว่าตัวเนี้ย มันจะเป็นไฟ12โวลต์ เราก็ใช้ชุดนี้แปลงไฟ เพื่อที่จะไปต่อกับ เกียร์ถอยปกตินะโอเคอ่ะเดี๋ยวเราจะ ต่อปลั๊กละ ผมถอดชุดนี้ออกมาจากหลังวิทยุนะเดี๋ยวเราเสียบปลั๊กตรงนี้ให้เสร็จเลย มันเป็นปลั๊กตรงรุ่น อันไหนเข้าก็ใช่อันไหนไม่เข้าก็ไม่ใช่ นี่อันนี้ ก็ อันนี้ แล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนี้ นะ อันนี้เป็นสาย วิทยุสายนี่สายเสาอากาศนี้ โอเค อันนี้มันเป็นสาย USB เดี๋ยวนะ สาย USB กับ AUX ทีนี้ ตอนนี้เราก็เหลืออันนี้ ผมเอาวิทยุมาใกล้ๆก่อน เอาวิทยุมาใกล้ๆก่อนใส่สาย GPS ก่อน ใส่สาย GPS นะ แล้วก็ ปลั๊กไฟต่อ ผมต่อปลั๊กไฟก่อนไฟมันจะได้มาเลี้ยงวิทยุเลย นี่ ทีนี้ ตรงนี้เราเอาให้จบเลย กล้องถอย ใส่แล้วก็พันสกอตเทปไว้กันหลุด confirm สายก่อนกันหลุด นะ เราจะได้ไม่ต้องแกะเขาออกมาอีก ทีนี้เราก็เอา ตัวจอเนี่ย ใส่เข้าไปก่อน สายนี้อย่าลืมเสียบนะครับสายเส้นนี้อย่าลืมเสียบนะ โอเคอ่ะ ยึดให้เขาอยู่กับที่ก่อนนะ จำได้ไหมตอนถอดทีแรกไขน็อตตอนนี้ไม่ต้องไขอะนะ เพราะน็อตเราไม่ต้องใช้ละ เช็คกันก่อนเปิด สองแชะ ตอนนี้เหมือนรถสตาร์ทแล้วนะ เดี๋ยวผมขอบคุณครับ ผมจะขอดูกล้องถอยก่อน ภาพมาละ อ่ะโอเคกล้องถอยมาแล้วนะ ไอเรื่องเส้นเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันใช้งานได้ละ อันที่สองก็คือ ตัว กล้องบันทึกหน้ารถ สาย USB มี2เส้นนะลองก่อนสักหนึ่งเส้นเสียบแล้วเพื่อลงโปรแกรมก่อนนะ พอเราเสียบปุ๊บเดี๋ยวเขาก็จะขึ้นมาว่าเจอ ขึ้นมาแล้ว external storage device begin install ใช่ไหมเหมือนเดิมนะครับ File Manager ลงโปรแกรมก่อน install accept โอเค open ดูดิว่าภาพขึ้นไหม ขึ้นไหม ภาพไม่ขึ้น ภาพไม่ขึ้นให้เรากดออกไปก่อนนะครับ ล้างแอปก่อน แล้วเราสับสาย USB อ่ะเมื่อกี้มันขึ้นมาเนี่ยขอดูอีกทีหนึ่งก่อนนะ ดูดิ อันนี้ภาพไม่ขึ้นโอเคล้างแอป สับสาย USB นะ โอเค ลองอีกทีหนึ่ง โอเคภาพขึ้นละ เป็นอันใช้ได้ แล้วก็ มาเอา เทปพันสายพันไว้เขาจะได้ไม่หลุด แล้วเดี๋ยวเราเก็บสายเข้าข้างใน ตอนนี้วิทยุใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ ก็เหลือ การเก็บก็เหมือนตอนรื้อออกนะครับรื้อชิ้นไหนออกมาชิ้นสุดท้าย เก็บชิ้นนั้นก่อน โอเคนะครับติดตั้งเสร็จแล้วนะเดี๋ยวขอมุมสวยๆแล้วกัน เมื่อสักครู่เราก็เทไปละอ่ะเดี๋ยวเราเอาแบบนี้ เมื่อสักครู่ใช้วิดีโอ timelapse นะ เดี๋ยวขอหามุมที่มันไม่สะท้อนนี่อันนี้ไม่สะท้อน สะท้อนน้อยสุดละ ก่อนอื่นเดี๋ยวจะเล่นอันนี้ให้ดูก่อนนะครับ กล้องหน้า อันนี้ กล้องบันทึกหน้าตัวนี้นะ กล้องบันทึกหน้าตัวนี้ โอเค นี่นะครับกล้องบันทึกหน้า ไหนสั่งเขาลบเมมก่อนสิ format card ฉันรับทราบแล้ว ตกลง โอเค format card ก่อน นี่นะครับเขาก็ทำการบันทึกปกติเลย ข้อดีก็คือเราสามารถมาดูในจอได้เราไม่ต้องมานั่งกดอะไรเยอะแยะ โอเคต่อไป เราก็ต้อง test เหมือนเดิม YouTube ไม่อัปเดตได้ไหม โอ้มันยังไม่ได้ลงทะเบียนอ่ะ ไม่ยอมให้ดูด้วยเนาะ ไม่เป็นไร ช่างมัน <laughs> เดี๋ยว set up ให้เสร็จก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวผมจะทำการ set control พวงมาลัยนะครับ นี่นะควบคุมพวงมาลัยนะ โอเคเอาแต่ละอันเลยเปิดผมกดเพิ่มเสียงค้างไว้ แล้วเราก็มากดปุ่มเพิ่มเสียง นะกด ลดเสียงค้างไว้แล้วก็กด อันนี้กดขึ้นนะครับผมก็เลือกเป็นอันนี้แล้วกัน ลงเป็นอันนี้ แล้วก็โหมดอันนี้ปุ่มโหมดนะ เป็น SRC ปุ่มพูดเป็นอันนี้ รับสาย เป็นอันนี้ แล้วก็วางสายเป็นอันนี้ โอเคกดพูด นี่ก็ใช้ได้ละ เดี๋ยว เทสเสียงก่อน เดี๋ยวผมอันนี้ก่อน เปิด FM แล้วกัน เปิด FM เพื่อจะให้มีเสียงแล้วก็ เรียบร้อยครับ นี่ผมกดโหมดจากตรงนี้นะ โอเค เดี๋ยวผมกดอันนี้ Google ขึ้นไหมนี่มาละ เปิด YouTube เปิด YouTube โทรอะไรล่ะ <laughs> เขายังไม่คุ้นเสียงผมเดี๋ยวให้เจ้าของรถเขามาทำเองดีกว่ามันจะได้คุ้นเสียงเจ้าของรถแต่ถ้าอย่างโทรศัพท์เนี่ยเสียงผมเขาจะเรียนรู้เสียงเราก่อนนะ ว่าเราพูดอะไรยังไง โอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะสอนเจ้าของรถเขาใช้งานก่อนเนาะ